โกรธเป็นเรื่องอะไรถ้าย้อนกลับไปได้ทำไหม
โหดร้ายมากค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวนายอุ่นลุงอ่องหรือต้าผู้รับเหมารายย่อยชาวไทยใหญ่วัย 45 ปีหัวหน้ากลุ่มคนร้ายและนายวูนีเลี่ยงลูกน้องวัย 18 ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพฆ่านายจอมวันลุงตี้คนงานก่อสร้างชาวไทยใหญ่วัย 30 ปีที่หอพักในตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองลำพูน โดยนายต้าขับรถยนต์กระบะมาจอดหน้าหอพักราว 5 ทุ่มของวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาและให้ลูกน้องทั้ง 3 คนทั้งนายวูนีเลี่ยงนายอาก้าและนายนีต้อใช้ค้อนปอนเปิดประตูห้องนายจอมวันก่อนนายวูนีเลี่ยงจะใช้ค้อนทุบศีรษะนายจอมวันไป1 ครั้งก่อนอีก2 คนจะตีซ้ำอีกและลากนายจอมวันออกจากห้องไปขึ้นรถกระบะนำไปทิ้งที่เชียงใหม่ ซึ่งระหว่างการทำแผนนายตาอ้างว่าปมสังหารมาจากการทะเลาะในวงเหล้า หากย้อนไปได้จะไม่ทำและขอโทษญาติผู้ตายด้วย
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปได้จะทำไหม
ไม่ทำครับ
แล้วพี่ได้บังคับลูกน้องมาหรือเปล่า ทั้งหมดคือเกิดจากการบังคับไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ได้บังคับเขาบังคับเอง
พอแล้วเดี๋ยวยังไง
อยากจะพูดถามผมก็ได้หน่อยไหมคะ
ขอโทษครับ
ไม่ละ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เสียใจครับ
มีโอกาสอยากจะไปขอขมาครอบครัวคนตายบ้างไหมคะ
ครับ
โดยการทำแผนครั้งนี้มีชาวบ้านจำนวนมากที่มารอดูหน้าคนร้ายพร้อมปรบมือด้วยความดีใจและขอบคุณตำรวจที่จับตัวคนร้ายได้
เจ้า ดีใจเจ้า นั่นกะ
โอ้ดีใจขนาดละ จ้ะดีใจ โอ้มันทำเราไม่ได้กลัวแล้วยะก็เตี้ยเราจะกลัวยะ ลำเลยในปัญญาได้แล้วก็สบายใจละบ้านแม่ก็ไม่เนมได้จ้ะ
ก่อนหน้านี้นอนไม่หลับเลย
จ้ะ กลัว โอ้เข้ามาปิดประตูเรียบร้อยละ
หลังลากร่างของนายจอมวันซึ่งอยู่ในสภาพปางตายไปขึ้นท้ายรถกระบะมัดมือมัดเท้าคาเสียชีวิตในเวลาต่อมานายต้าขับรถลูกน้อง3 คนนั่งกระบะหลังพร้อมศพนำไปทิ้งป่าข้างทางถนนสายแม่ริมเสมิงตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมที่เชียงใหม่ จนพบศพเมื่อ 23 เมษายนซึ่งตำรวจคุมตัวทั้งสองคนไปทำแผนทิ้งศพ ก่อนนำรถไปขายและหลบหนีจนจับกุมตัวได้เมื่อวานนี้และยังติดตามไล่ล่าอีก2 คนที่หลบหนีคาดยังอยู่ในพื้นที่ จากการตรวจสอบประวัตินายอุ่นหรือต้าไม่ธรรมดาเพราะเคยเป็นทหารไทยใหญ่ยศ10 โทหลังทะเลาะกับผู้ตายในวงเหล้าตั้งแต่ 10 เมษายนและท้าทายกันไปมาผ่านไลน์หลายครั้งจึงโกรธแค้นวางแผนอุ้มฆ่าผู้ตายอย่างเหี้ยมโหด
คนวงการเนี่ยค่ะให้ถึงที่สุดค่ะ
มองว่าพฤติกรรมที่เขาทำมันโหด
โหดร้ายมากค่ะเพราะฟังจากที่น้องเขาเล่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนสั่งเลยค่ะสั่งให้ไปจัดการเลยอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เป็นการวางแผนมาเพื่อจะมาทำร้ายแต่ตอนจะวางแผนมาฆ่าหรือไม่เนี่ยต้องดูครับเจตนาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าการกระทำเนี่ยมันเป็นการกระทำที่โหดร้าย
ทั้งหมดถูกตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธ และยังต้องสืบสวนเชิงลึกว่ายังมีปมสังหารที่แท้จริงซ่อนอยู่อีกหรือไม่ระวิวรรณ สมรภูมิสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน